เออ มีอะไรกันเหรอคะ
หนูสิรู้เรื่องป้ากับลุงบุญเน่หรือยังที่จะช่วยพ่อเขาตามแผนของหนูสิ รู้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ป้าอยากจะบอกหนูว่า ของทุกอย่างในโลก ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆที่ป้าตกลงกับพ่อหนูก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ที่ป้าอยากให้หนู ได้แต่งงานกับผู้ชายฐานะดีๆ นี่คือความหวังดีจากป้าจริงๆ
ใช่ ลุงเองก็อยากจะเห็นหนูมีชีวิตที่ดีกว่านี้ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะลุงรักหนูลุงเห็นหนูมาตั้งแต่เล็กน้อยลุงก็อยากจะให้หนูเนี่ยมีชีวิตที่ดีใช่ไหมลูกลุงไม่อยากจะเห็นหนูต้องไปนั่งอยู่ไอ้บ้านโทรมๆหลังนั้นตลอดเวลาหรอกใช่ไหม อย่าโกรธเราเลยนะ
ทุกคนเขาก็หวังดีกับลูกนะ ก็อยากให้ ลูกเรามีชีวิตที่ดีขึ้น
หนูสิ คนจนอย่างพวกเรา มันไม่มีทางเลือกแล้วหนูสิ ป้าเคยจนมาก่อน จนแบบไม่มีอะไรจะกินเลย แต่ความจนนี่แหละ ที่มันบีบบังคับให้พวกเราต้องดิ้นรน หาทางตัวรอดทุกๆอย่าง หนูสิเชื่อป้านะ หนูจะเจอเรื่องราวแบบนี้ตลอดทั้งชีวิตหนู อย่างที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะมันคือความจริง ความจนมันน่ากลัว
สีเข้าใจค่ะ แต่สีก็ไม่ได้บอกซะหน่อยนี่คะ ว่าจะยกเลิกแผนทั้งหมด
นี่แสดงว่าหนูเชื่อลุงแล้วใช่ไหมลูกนี่เชื่อลุงกับป้าน่ะดีแล้วเข้าใจไหมเพราะแผนลุงกับป้าเนี่ยจะทำให้ชีวิตของหนูน่ะดีขึ้นนะหนูจะต้องรวยพวกเราจะต้องรวย เหมือนคำที่นักสุภาษิตท่านว่าไว้นะ เงินเท่านั้น ที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้
เลิกเถอะนะ ดีจ้ะ ป้าจะรีบหาทางเข้าไปคุยกับแม่ของคุณทัศนัยกับแม่ของคุณสุรสิทธิ์ให้เร็วที่สุด แล้วเราจะได้ทำตามแผนพวกเราต่อไป
ค่ะ